Threads แอปสุดฮิตตัวใหม่นะตอนนี้เลยนะ ที่เขาว่าจะเข้ามาฆ่า Twitter โอ้ยนะครับผมมันคือแอปอะไรใช้งานยังไงจะสมัครใช้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาอัปเดตให้แบบด่วนๆเลยนะครับ จะได้ไม่ตกเทรนด์นะไป ถือว่าโอ้โหตอนนี้เป็นกระแสมาแรงมากๆสำหรับแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่ถูกเข็นปล่อยออกมานะจากบริษัท Meta หรือว่า Facebook นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่าแอป Threads นะฮะอ่าซึ่งแอปนี้บางคนมันก็งงๆเปิดมาคืออะไรนะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กบอกว่าแอปนี้เนี่ยจะเอามาเพื่อท้าชน Twitter โดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าการใช้งานโดยรวมๆคล้ายๆกับแอป Twitter เลยนะครับผมซึ่งแอปตัวนี้นะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผมผ่านตัวของ iOS iPhone ก็ตาม หรือว่า Android ก็มีเรียบร้อยแล้ว โดยแอป Threads ตัวนี้นะครับผมจะเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งที่ให้ทุกๆคนเนี่ย มาพิมพ์ข้อความหรือว่าอัปเดตรูปภาพอะไรต่างๆ เสริมไปถ้าพูดง่ายๆนะจริงๆถ้าเข้าไปดูเนี่ยมันคือ Twitter สองเลยจริงๆนะเอออ่ะถ้าอันเนี้ยเกริ่นไปก่อนนะแต่จริงๆถ้าดาวน์โหลดกันมาแล้วนะครับทุกคนสามารถกดเข้าไปและบางคนบอกเฮ้ยแบบนี้ผมจะสมัครด้วยอะไรเอาอีเมลสมัครเหรอหรือว่าอะไรยังไงนะครับแอป Threads ตัวนี้นะครับการที่จะเข้าไปเล่นได้อย่างแรกคือทุกคนต้องมี Account Instagram ว่าแอป Threads ตัวนี้จะเชื่อมโยงข้อมูลทุกทุกอย่างกับตัวของ Instagram นะครับผมถ้าเปิดเข้าไปนะเดี๋ยวไอ้ลองกดเข้าไปแบบพร้อมๆกันทุกคนเลยนะฮะตึ้งนะครับเขาจะให้ล็อกอินในฝั่งของ Instagram เลยนะครับหรือใน Instagram เรามีสัก สองสาม บัญชีก็สามารถกดสลับบัญชีก็ได้แต่ต้องมีบัญชี Instagram ก่อนเลยนะครับพอกดเข้าไปแล้วตรงนั้นนะเขาสามารถที่จะดึงข้อมูลจาก Instagram เราได้เลยไม่ว่าจะเป็นไบโอไม่ว่าจะเป็นชื่อนู่นนี่นั่นออกมานะครับสามารถนำเข้าได้เลยนะแล้วก็กดถัดไปนะครับแล้วเขาก็บอกว่าสามารถติดตามเพื่อนๆที่เราเคย follow นะครับในฝั่งของ Instagram ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลยเหมือนหน้าฟีดของ Twitter เลยจริงๆนะเออซึ่งในแอป Threads ตอนนี้นะครับในหน้าฟีดของหลายๆคนที่เข้าไปแน่นอนใครเคยที่เคยใครที่เคยเล่น Twitter เนาะก็จะรู้จะมีข้อความทั้งข้อความที่เป็นรูปภาพทั้งที่เป็นวิดีโอก็จะคล้ายๆ Twitter เลยแต่ตอนนี้นะครับหน้าฟีดของหลายๆคนอาจจะสเปะสปะอยู่เพราะว่ามันเพิ่งเปิดมาใหม่แบบใหม่เลยนะยังไม่มีอัลกอริทึมในการจับว่าแต่ละคนชอบอะไรก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งตอนนี้ก็จะสเปะสปะไปเยอะเลยซึ่งตรงนี้อยากจะบอกว่าอาตี๋รีวิวก็เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาอัปเดตนะตามเหมือนตาม Twitter อะไรเงี้ยก็เข้ามา follow กันได้นะครับเผื่อจะมีการอัปเดตอะไรแบบด่วนๆมีการบ่นอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวของ iOS อะไรก็ว่ากันไปนะลงในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับผมเพื่อนก็เข้าไป follow กันได้อาตี๋รีวิวเปิดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขึ้นหน้าให้ดูตึดึงนะครับซึ่งตรงนี้บางคนบอกเฮ้ยมันจะใช้ได้เหมือนกับ Twitter เลยไหมเพราะ Twitter เปิดมาหลายปีแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นเสียเงินกันไปนะครับแล้วก็เจอแอป Threads ตรงนี้เด้งขึ้นมาพอดีบางคนอาจจะกำลังอพยพ <laughs> อพยพเข้ามาในแอป Threads นี้นะครับมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกในการจะโพสต์ข้อความแล้วกันนะเกือบเรียกทวิตแล้วในการจะโพสต์ข้อความตรงนี้เนี่ยเขายังจำกัดปริมาณเขาเรียกตัวอักษรอยู่นะครับอยู่ที่ห้าร้อยตัวอักษรนะฮะอันนี้รวมทั้งฝั่งของการเว้นวรรคแล้วของการเคาะบรรทัดแล้วนับรวมหมดเลยนะครับหรือว่าใครจะใส่อีโมจิอันนี้ก็สามารถใส่อีโมจิได้เลยนะผ่านตัวของแป้นพิมพ์ของเพื่อนได้เลยจาก iPhone ก็ใส่อีโมจิปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้นะครับเขาก็นับไปด้วยเนาะห้าร้อยตัวอักษรนะครับแล้วก็สามารถเอ่อโพสต์ข้อความเขียนข้อความได้เลยปิ้วนะฮะอ่าก็จะมีข้อความเด้งเด้งเด้งขึ้นมาก็สามารถที่จะกดปุ่มหัวใจนะครับหรือง่ายคือปุ่มไลค์นั่นแหละมีปุ่มคอมเมนต์นะมีปุ่มคอมเมนต์เหมือนกันนะครับเข้าไปคอมเมนต์ตอบกับข้อความได้แล้วก็จะมีปุ่ม จะเรียกว่า retweet อีกแล้วอ้าวเถอะเอ้ยไม่ใช่ retweet เขาเรียกว่า repost หรือว่า rethread แล้วกันอ่าเรียกตามชื่อเขาแล้ว rethread นะนะครับกดเข้าไปก็สามารถ re ได้นะครับเออเขาเรียกว่า repost อ่าโอเคโอเคเขาเรียกว่า repost หรือว่าอ้างอิง thread นี่นะฮะก็สามารถกดเข้าไปแต่อาจจะยังไม่โชว์นะสมมุติคนเราที่เป็นคนที่โพสต์อยู่แล้วมีคนมา repost หรือว่าอ้างอิง thread อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่โชว์ตัวเลขว่ามีคน rethread repost เอ้ยเอ้ยเขาเรียกอ้างอิง thread หรือว่า repost ไปกี่คนอันนี้ยังยังไม่ได้มีการอัปเดตถึงขนาดนั้นนะครับอ่าแต่ก็รวมๆก็ถือว่า อาจจะมากลืนเขาเรียกว่ามา จึกจึกจึกแทง Twitter พอสมควรนะครับแต่จะเห็นอีกหนึ่งปุ่มที่เป็นปุ่มรูปลูกศรปิ้วๆนะฮะเราสามารถที่จะเอา thread นั้นหรือว่าโพสต์นั้นเนี่ยขึ้นไปอยู่บน Story ไอ จี ได้นะครับผมเหมือนการเอ่อเอาโพสต์รูป ไอ จี อ่ะขึ้นไปนะฮะแต่หน้าตาก็จะคล้ายๆกันแต่นี่จะเปลี่ยนเป็นแบบว่าโพสต์ใน thread แทนนะครับซึ่งนอกจากจะพิมพ์เป็นตัวอักษรแล้วนะครับใครที่เป็นสายวิดีโอเฮ้ยก็สามารถเอาวิดีโอนะครับอัพขึ้นไปใน Threads นี้ได้เหมือนกันแต่จะยังคงจำกัดระยะเวลาสูงสุดของวิดีโอเนี่ยได้แค่ห้านาทีนะครับแต่ห้านาทีเนี่ยก็เพียงพอสำหรับคนที่เฮ้ยเป็นสายคอนเทนต์อยากจะอัพคลิปจาก TikTok นะฮะขึ้นมาอัพให้เพื่อนๆได้ดูได้อัปเดตกันนะครับผมก็สามารถอัพได้คลิป TikTok สามารถไม่เกินหนึ่งนาทีอยู่แล้วนะครับและสูงสุดได้ถึงห้านาทีอันนี้สบายๆเลยเผื่อใครเป็นสายวิดีโอนะครับผมนอกจากนี้ถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปล่ะอยากจะลงรูปเป็นเซเลบริตี้นู่นนี่นั่นนะฮะแชร์นู่นนี่นั่นสามารถลงรูปนะครับได้สูงสุดถึงสิบรูปนะฮะซึ่งพอๆกับ Instagram เลยแต่นะครับในตัวของการลงรูปไปเนี่ยอันนี้ได้แค่ลงรูปอย่างเดียวเนาะยังไม่มีเขาเรียกว่าอะตัวการแต่งรูปในตัวนะครับอาจจะต้องแต่งมาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยมาโพสต์กันใน Threads ตรงนี้นะครับขอเสริมอีกนิดนึงนะครับผมอันเนี้ยจากมีการที่น้องในออฟฟิศนะทดลองไปในเรื่องของการลงวิดีโอเออเขาบอกว่าวิดีโอในนี้ ชัดกว่า Twitter นะเอ้ยลงอะไรไปเนี่ยชัดแจ๋วชัดแจ๋ว <laughs> เสริมไปแล้วกันนะฮะและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ตัวของ Threads นี้นะถ้าใครโพสต์ไปแล้วหรือลงรูปอะไรต่างๆไปแล้วนะครับอันนี้แล้วอยากจะแก้ไขบางทีพิมพ์ผิดไปไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะตอนนี้นะครับเพราะเขาเพิ่งเปิดใหม่แต่ลบได้ลบไปเลยแล้วค่อยลงใหม่ก็ได้แต่ในอนาคตไม่แน่ว่าการแก้ไขจะเข้ามาในเวอร์ชันไหนนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเผื่อใครอยากจะอัปเดตก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันเผื่อใครที่เป็นเทรนในตอนนี้นะครับและเล่น Threads บ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะและที่สำคัญนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันดูไม่ใช่โลกของฉันสักเท่าไหร่เออบางคนอยากจะรู้สึกว่าลบ account ได้ไหมอยากจะบอกเลยสามารถที่จะลบได้นะลบได้แต่แต่มีเงื่อนไขคือการลบตัวของ Threads ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการไปลบ Account Instagram เพื่อนๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับผมง่ายๆคือไม่ควรจะลบเพราะมันจะโดน ไอ จี แล้วด้วยแต่มันสามารถที่จะพักโปรไฟล์ได้เหมือนกันในหมวดของการตั้งค่าเนาะสามารถพักโปรไฟล์ได้ซึ่งการพักนี้ก็พอพักไปเราอยากจะกลับมาเล่นก็ค่อยไปกดเปิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะกลับมา active อีกหนึ่งรอบนะครับผมแต่ลบถาวรเนี่ยมันโดน ไอ จี ด้วยนั่นเองนะครับและตอนนี้เนี่ยเขามีกิมมิคเล็กๆแล้วกันนะครับผมจะบ่งบอกถึงความเร็วในการเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน Threads นะอันเนี้ยถ้าใครกลับไปที่แอปพลิเคชัน Instagram นะหรือว่า ไอ จี นะครับก็จะเห็นว่านะที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเรานะครับมันจะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาเป็นคล้ายๆตัวอักษร at <laughs> มันคล้ายตัวอักษร at sign มากเลยนะครับแล้วมีตัวเลขปั๊บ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 มันจะบอกว่าเราเนี่ยเข้ามาเป็นคนที่เท่าไหร่ในแอปพลิเคชันของ Threads ตรงนี้นะครับอ่าก็จะเอามาขิงๆเฮ้ยเข้าเฮ้ยเข้าช้าหรือเปล่าเราอ่ะเออตามเทไม่ทันเลยนะอะไรอย่างนี้นะก็เอามาขิงๆกันได้อีกประมาณหนึ่งอันนี้เสริมต่ออีกนิดนึงแล้วกันเผื่อบางคนนะครับอยากจะเล่นแอป Threads ในฝั่งของ iPad นะครับอ่ามันสามารถเล่นได้ไหมเออและหน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวไอ้ลองมาให้เรียบร้อยแล้วสรุปนะครับผมหน้าตาแอป Threads ในฝั่งของ iPad นะครับปรากฏว่าเป็นแบบนี้ฮะตื้อดึง <laughs> นะในฝั่งของ iPad นะครับอารมณ์เหมือน ไอ จี เลยแกก็ยังคงไม่ทำแอปแบบมาเฉพาะให้กับตัวของ iPad เหมือนกันนะถ้าอยากจะเล่นเต็มจอก็ต้องกดขยายนะครับเล่นเต็มจอกดขยายนะไม่ได้เหมือนฝั่งของ Facebook หรืออะไรต่างๆนะครับผมอ่ะก็ตามตาม ไอ จี ไป ไอ จี ใน iPad ก็ยังคงเป็นแบบเนี้ยนะครับอืมเนาะก็รอดูว่าเขาจะบุกตลาด iPad ปรับให้ไหมก็ถือว่ามาอัปเดตเทรนนะครับผมแอปพลิเคชันที่เพิ่งเปิดตัวใหม่และก็ถือว่าได้ฉายาจะมาฆ่า Twitter เออ อันนี้หลายๆคนคิดเห็นยังไงที่ใช้ Twitter อยู่แล้วนะครับผมอยากจะมาเล่นในตัวของ Threads นี้ไหมหรือว่าเฮ้ยก็อยู่ Twitter ก็ดีอยู่แล้วนะครับหรือว่าเออเล่นไปด้วยทั้งสองรู้สึกยังไงอยากจะแลกเปลี่ยนกันคอมเมนต์กันได้นะหรืออยากจะมาทิ้งวาร์ปนะครับให้ คนที่มาดูคลิปนี้ติดตามก็ได้นะครับ แต่ทุกคนเนี่ยอย่าลืมนะไปติดตามอาตี๋รีวิวในแอป Threads ด้วยนะครับทำให้เขาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวมีการอัปเดตข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างรวดเร็วรวดเร็วหรือบางทีอาจจะมีที่ไม่อยู่ในแอปพลิเคชันอื่น ๆ ด้วยก็ได้ Exclusive แค่เฉพาะใน Threads อะไรอย่างนี้นะครับฝากเข้าไปติดตามเข้าไป Follow ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะมาทิ้งวาร์ปใต้คอมเมนต์กันเลยเยอะๆนะฮะเผื่อหาเพื่อนหาฝูงอะไรก็ว่ากันไปนะประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมอีกรอบหนึ่งขอกดติดตามนอกจาก Threads แล้วกดติดตามเอ่ออาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผมหรือว่า YouTube Follow ไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับทุกคนไปนะฮะไปอัปเดตกันรัวๆนะจ๊ะ